แล้ว
ตอแหลนะ
ช่วยด้วย
ทำหน่อยเดียวไหมนะมีต้องใส่กางเกงในข้างในนะ
ไม่ครับเป็นตัวเดียวเลย
แล้วมันกระชับหมดเหรอ
ไม่เท่าที่นั่งมองอยู่ก็กระชับนะแม่
เรามีทริคหรือวิธีการเก็บน้องชายไหมที่แบบว่าจะไม่ให้มันแบบสมมติถ้ามันใหญ่เกินอ่ะ
โทษนะ อันนี้ไม่ได้ลามกนะหาว่าลามก คือถ้าเกิดเอาลงใช่ไหมเวลาว่ายมันจะทานน้ำไปด้วย
ผมว่าแล้วแต่คนว่าแบบจัดแบบไหนมันไม่อึดอัดมากกว่า
อ๋อเหรอ
มันไม่เกี่ยวกับการที่ต้านน้ำเหรอลูก
ไม่เกี่ยวครับกางเกงมันจะรัดอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเคยแบบว่ายไปอยู่แล้วแลบออกมาไหมอะ
ไม่มี
ไม่มีครับขอโทษนะครับชื่ออะไร
อ๋อชื่อก้าวสุภัสราค่ะ
โอ้
ก้าวมากอีดอก
คือพี่น่ารักมากเลยขอไอจีหน่อย
มีคนพูดแบบนี้บ่อยมากเลยค่ะ
ให้ผมเป็นคนเดียวได้ไหมที่พูดได้
งั้นไปเลยปะ โอเคได้ครับพี่อย่างนี้ได้เลยนะ